รวมทะเลข้าวโพดเนาะอันนี้รวมทะเลขอเผ็ดๆเลย
ใช่ครับ เดี๋ยวนะ
ใส่จาน ว่ากันหลบฝนเนอะ โอ้ยไม่ก็ได้ ไม่
เอ๊ะ
ว่างว่าง
เอาทุนสูงได้แม่
ว่าง
แล้วพี่ก้องทำนาด้วยเปล่าฝนตกตกมีทำนาไหม
ตอนเด็กๆอ่ะตากับยายไม่ได้สอนนะ
อ๋อเหรอ
ไม่ได้สอนลูกหลานลำบากเลยแต่เขาจะลำบาก
อ๋อ
แต่ด้วยความที่เราเป็นคนอีสาน มักไปอยู่น้ำไทยน้ำหน้าสิเพื่อนจะชวนไปทำงาน ลกกาดำหน้าเฮ็ดเป็นมด
อ๋อทำเป็นอยู่
แมนไถหน้าก็เป็น
อ๋อ ไถควายหรือไถรถ
ไถรถควาย
ไถรถ
รถควาย
ทำไมคนใช้ควายจริง
ใช่ใช่
เดี๋ยว
ก้องศรัณย์อ่ะชอบอะไรความลำบากเพราะว่าเราหนึ่งละเราเกิดเป็นคนอีสานแล้วเราต้องทำให้ได้ยิ่งเย็บปลอมไส้เบ็ดกบ
อ๋อ อ่า ได้หมด
วานแหโอ้ตึกสะดุ้ง
เออ เก่งเก่งเก่ง
งมปากทุกอย่างได้นะอันนี้พูดไม่ใช่แบบว่าไม่มีเนื้อหาสตอรี่นะอันนี้เรื่องจริง
ครับ
แต่ถ้าถามว่าตอนนี้คือเราไม่สามารถที่จะไปตรงนั้นได้นะครับ เพราะว่าเราก็อยู่กับดวงไฟค่อนข้างที่จะดูแลตัวเองเยอะเลยนะครับ เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับทางคลินิกด้วยนะครับมาชาคลินิกขอบคุณด้วยนะคะผิวจะดำไม่ได้ <laughs> มันก็เลยต้องดูแลตัวเองเพราะอยู่กับสื่อนะครับไปทำแบบนั้นก็ไม่ได้อีกนะครับแต่เคยนะเด็กๆเคยเลย เกี่ยวเข่าโอ้เอาเข่าขึ้นเหล้าจังเสีย
ครบวงจรทั้งนั้น
นะสีข้าวสีข้าวเรียกว่าสีข้าว
อ่าอ่า
เพชรเป็นเมิร์ดพี่น้อง
อ่า เห็นฝนตกนึกถึงหน้าทำนานะฤดูทำนา
ใช่ใช่
ช่วงนี้เขาทำเสร็จแล้วแหละ
ช่วงนี้ปลาถ้าห้วยหนองคลองบึงเนี่ยอยู่น้ำท่ามน้ำทงหน้านี่ป่ามันจะขึ้นเนี่ย
ปลาบืนปลาบืน
ใช่ใช่เขาเอื้อนว่าปลาบืนนะครับปลาบืนปลา
ปลาบืน
สายอีสานนะ
บืน แมน ปลาเค็งปลายังทั้งเสีย
ปลาช่อน
ปลาช่อนปลาช่อนปลาเค็งปลาคอ
ปลาคอ
ปลาบืนเนี่ยโพสไปได้หลายได้เอามาขายน้ำ กบก็มีเด้อค่ะช่วงนี้กบ
แต่
แต่เบิ้งดีๆเด้อบ่แม่นแมบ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 อยู่ถึงเถียงนะ อันนั้นบ่แม่นได้อพี่น้องคนเซิงกันค่ะ
<laughs>
พื้อบือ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 อยู่
อ๋อเหมือนลมตีเหรอ
คนเซิงกันใช่ใช่คนเซิงกัน ดูดีๆนะไม่ใช่กระสือนะ
อ่าอ่า
บางคนเห็นว่าอ๋อเป็นแสงกระสือหรือเปล่าไม่ใช่คนเซิงกันค่ะ บอกนัวหัวมวนเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
ผีเป่าคืออย่างผีกระสือคืออย่างเนาะนะครับผีโพ่งคืออย่าง อาจจะมีแหละนะครับแต่เราก็ยังไม่เห็นนะ ยังไม่เห็นกระสือ อันนี้รวมทะเลกุ้งสดปูมาหอยแครง หอยแครง
แกงสดๆแล้วนะ
สดๆเลยใช่ใช่รวมสดๆ กล้องดีขึ้นไหม
อะไรนะ
<laughs> มีไฟสักทีใช่ไหม
มีไฟมีในรถก็มีไฟแบบเนี้ยแต่มันกลัวกล้องทลายจะแสบตา
เอาเหรอ
ไม่แสบหรอก
ไม่แสบ
เอาไหมอ่ะได้
อยู่กับ
เขา
อย่างนั้นนะ
ดวงไฟ
ชอบแก
เดี๋ยวจัดให้
4 ปี 5 ปีอยู่กับดวงไฟครับ
อ่า
เขาบอกแล้วว่า
แต่แพ้แสงนะ
เขาบอกแล้วว่าเขาชอบ
วันนี้ ใช่
เกรงใจ
แล้วมันดูมีอันนี้ด้วยนะกล้องมันแบบ
ไฟ
มันช่วยได้เยอะเลย
ก็จะเยอะ อันนี้ขอเผ็ดๆนะ
โอ้โหสองตะพีนะ
ขอเผ็ดใช่เด็กน้อยวัยรุ่น กุ้งสดๆหอยสดๆนะครับ น่าทานเนาะ ตั้งก่อนจะได้แบบนั้น โคกนี้150 บาทจ้า กุ้งสดๆหอยสดๆปูสดๆค่ะ
จากทะเล
ถ้ามีปลาแซลมอนรวมนะโอ้
โอ้สุด
แต่ อลังการเลยอะ
มันตัดปลาแซลมอนนะความคาวมันน้อยมากมันหวานเนื้อหวาน ตัดกุ้งตัดหอยแครงตัดโอ้นะครับปลาที่อยู่ตรงนี้
กล้องสลัน กลัวลูกค้าไม่สั่งเพราะมันอาจจะแพงหน่อยนึง
มุมนี้หล่อมากเลย
มันแพงนะ ฮะ
มุมนี้หล่อมาก
จริงไหม
จริงจริง
มันเป็นยังไง
มันสวยต้องให้ดูต้องให้ดู
สวยๆเนาะ
ว้าวน่ากินมาก
โอเค
150 บาทครับรวมทะเลเนาะ
150 บาท แต่บางคนก็ถ้าเพิ่มข้าวโพดก็เป็น 160
ใช่ 100เพิ่ม10 บาท
เพิ่ม10 บาท
เพิ่มมะละกอเพิ่มข้าว